สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Little ครับผมยินดีต้อนรับ Apex Legends ครับวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์กี่ตาถึงจะได้ที่หนึ่งไปเริ่มตาที่หนึ่งเดี๋ยว Introduce the Champion นะมันจะกลายเป็นเราเว้ย
จริง
ไม่ใช่ว่าตาแรกก็แชมป์เลยนะ
ไปเลยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยกดอะไรอ่ะกดอะไรอ่ะกดอะไรอ่ะนาย
ยังไม่มีเฮียมึงจะไปกดกับเขาได้ไง
อยากมีอ่ะ
มึงรอมึงเก็บเล่นพาร์ทให้ครบว่ากูว่าของมึงน่าจะมีนะ
ไม่อย่าแย่งปืนกู ฮ่าเอาโมซัมบิกไปมึง
ขอได้ไหมอ่ะขอได้ไหม
ก็มึงเอาโมซัมบิกกูไปอ่ะ
ก็มาแลกดิ
ไม่เอาอะ
เนี่ยมาดิ
ไอ้บ้านข้างมีแรมเพจนะว่างเลย
อืม
เฮ้ยทำไมมันโดดเองตลอดเลยวะ
เอาตัวจำไง
มีปิดไหมมีปิด auto jump ไหม
ไม่มีเอาตัวจำหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
<laughs> ไอเวน
The first legend falls.
เฮ้ยไหนคนวะ
มึงลองวิ่งไปตรงกลางมึงลองยิงปืนเล่นด้วย
เฮ้ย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 
เป็นไงบ้าง
คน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 เสียงหัวใจเสียงหัวใจเสียงหัวใจ
แต่แถวกูปืน แถวกูปืนไม่มีนัดนะ
เสียงหัวใจเสียงหัวใจ
เปิดโลบ้า มันเปิดโลบ้าอยู่หลังหลังเสาหลังเสา
ไหนอ่ะ เฮ้ยไปไปไปใช้ด้วย
ต้องเตียง
ใช้บริการเหรอ
อืมเอ้ยมันเก็บของนะเมื่อกี้เห็นเส้นอยู่อะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โห
เฮ้ยมีคนขับโดรนโดนเกือบแตกโอ้เชด
ไอเฟิร์นเกือบแตก
หู Sentinel
เอ้ยมันแม่นยังอะ
สิบสามสิบสามสิบ
มาแล้วนะมันมาแล้วนะ
ก็แตกหนึ่งหกสิบ
เกือบเออหูเกือบล้มตัวหนึ่ง
ก่อนมันก่อน
ก่อแตกตัวหนึ่ง
โอ้โหร่างปลอมแม่งไอ้นี่ skill มันแยกไม่ออกเหรอวะโอ้ยโอ้ยโอ้โห
อุ้ยโอ้ชาร์จไม่ทัน
ฟุกไหวไอ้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 ฟุกไหวอยู่ไอ้ฟุก
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไหวอยู่ไอ้ฟุกไหวอยู่
โอ้โหแม่งเอ๋ยตาที่หนึ่งจบไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปตาที่สองเริ่มตราสัญลักษณ์มันเท่ดีเอ้ยฟิวอ่ะเอาว่ะเอาว่ะลงไหนเนี่ยนี่ไหม
Let us sit down here.
จัดไป
นี่เลย
Why not land here?
จัดไป
เด้ย เอ้ยกดอะไรอะครับอยากมีมั่งอะ กดไลค์อะกดไลค์อะอยากมีมั่งอะ
มันต้องมึงต้องมีท่ามันก่อนนี่อ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เอาวะ
โอ้โห
อืม มันไม่มีอะไรเลยวะ ทำไมไม่มีปืนเลยวะ
กูอยากถามคำถามเดียวกับมึงอะ
ชักกระบอก โอเค เห็นแล้วมันก็เอาปืนมาให้กูวะ โอ้โอเคเจอปืนละ ไม่มีคนเลยเหรอ
มีมีมีอยู่อยู่ตึกตึกไกลอะตึกไกล
ไปเลย
ไปเลยไปเลย ชาร์จเลยชาร์จเลย
มีปืนละ
กูก็มีปืนละ
มีระเบิดแล้วด้วย
กูไม่มีระเบิดว่ะแพ้แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร กูตัวปาระเบิด โอ้ยเสียงปืน
ใส่ทางซ้ายไหมเอ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเสียงคนไต่เชือก เฮ้ยนี่ บ้านนี้
Great on
เฮ้ยทำไมมึง
มีมีเสียงมีเสียงมีเสียงไอ้นี่มีเสียงไอ้นี่ มีเสียงหัวใจมีเสียงหัวใจ
เฮ้ยโดนโดนโดนมีคนโดนไอ้นี่กู มีคนโดนหน่อย
โยมบนโยมบน
โอ้ยเชี่ย โอ้ย
ไม่มีเกาะเราไม่มีเกาะ
โอ้ ย
ก็แตกตวง
โอ้โหระเบิดเต็มหน้ากูเลย
น้องหนึ่ง
เอ้ยคุณเอาคุณเอาฟุกไหวป่ะฟุกไหวฟุกมันลงมาแล้วฟุก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้พวกอย่างเอาไอ้พวกอย่าง
โอ้ โหอะไรวะโรบ้าจะตายแล้ววันนี้
โอ้ไม่ได้เลย
โรบ้าจะตายแล้วโรบ้าลงมาแล้ววันนี้โรบ้าลงมาแล้ววันนี้
เออเออ
เออจะไปตาที่สอง
เล่น
ตาที่สามเริ่ม นี่เลยเกมไว เกมไว อ้าว
แต่แต่
เชี่ยโอ้โหไอสัตว์แล้วลงทีหลัง
เอ้ยทัน
ทันเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่มีคนลงหรอก
เออว่ะไม่มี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 เลยเนี่ยตรงเนี้ย
เจติเนล
โอ้ Sentinel มาดิ
กูเจอคน
ฆ่าดิ
วิ่งระเบิดไปละ เฮ้ยเฮ้ยมีคนระเบิดกู
โดนด้วยเหรอ
อืมโดนไปสามห้า damage
ระยะนี้นะ
ใช่ กูก็งงเหมือนกัน เฮ้ยหน้ากู เจ็บเจ็บ
มันเจ็บมันเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บน็อกน็อกหนึ่ง
น็อกล่อน็อกล่อได้ได้ได้
โดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิดร้อยหนึ่งโดนระเบิดร้อยหนึ่ง
โอ้ไม่โดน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 
พี่อ่อนประสบการณ์
โดนระเบิดร้อยหนึ่งไอ้ฟุกโดนระเบิดร้อยหนึ่ง
ใจเย็นน้องใจเย็นน้องพี่มีตะโขบยิงเฮ้ย
กูเก็บง่ายกูเก็บง่าย ไหนฟุกหัวใจวะกูอยากเห็นหัวใจวะ
ก็แตกก็แตก
นี่ไง
มีตัวหนึ่งไม่มีกล่องเลือด
ในหัวใจไว้ฟุก
ฟุกไหวฟุกไหวฟุกไหว
หลังมาหลังมา ตานี้
เฮ้ย
วอร์มเนี่ย
แม่งเกลือว่ะไอ้เหี้ย
ระเบิดสวยระเบิดสวยทุกคน
ตาที่สี่เริ่ม พรุ่งนี้เล่นอะไรครับแล้วอ่ะเฟิร์นโอ้ราชนีชิว
วัชนีสองคาบติด
แต่เขาก็บอกให้เอาหนังสือขึ้นมาแล้วเขาก็ไม่ได้เปิดเหี้ยอะไรเลย
ก็ไปกันเลยดิ ไปไหนดีอะ ไปทางไหนดี
ทางนั้นทางนั้นเอามึงไปด้วยไม่มีจุดหมายอ่ะ
ใช่
ไม่แน่แล้วเล่นอะไรแบบใหม่อาจจะเป็นอะไรที่ดี
เอ้ยไม่เอาเดี๋ยว
แล้วไอเวน
เอ้ยไปตรงนี้
เอ้ยอะไร อะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยเอ้ยชาร์จเลย
อ้าวอ้าวสามตี้ ซ้ายหนึ่งตี้ขวาสามตี้ โอเคกูเห็นโมซาบิ กูจะไม่เก็บมัน
นี่ตึกนี้ตึกนี้
มีแต่โมซัมบิก
ตึกนี้หนึ่งตึกนี้หนึ่ง
ไม่มีปืนไม่มีปืน
บอกแล้วการลงแบบใหม่
เอ้ย
โอ้โหหน้ากูเต็มหน้ากูเต็มไอ้นี้อ้า
อ้าวอ๋อกูลืมไปกูเล่นคอติก
อารอน
ไม่เป็นไรฟุกฟุกไหวฟุกไหว
เอ้ยไหวอีกแล้วไอ้พุกแล้ว
ไหวไหวไอ้พวกไหว
อ่ะไอ้เฟิร์น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหว
กู กูอยู่ในเรา
ฟุกไหวฟุกไหว
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนระวาเผาตายแล้วเนี่ย
โหยเหี้ยบนหัว
ไม่เป็นไรฟุกไหวฟุกไหว
ไหวไหว
อืมอุ้ยมีตี้อื่นเนี่ยมีหกคน
ไอ้เหี้ยนี่ตาย
ตายจริงว่าตายจริงวะ อ้าวเฮียเรา
เฮ้ยโอ้โหแม่งจะตายอยู่แล้วดูมึงดู มึงดูมึงดู
ไอ้เกมที่สี่แต่เป็นเกมที่ห้า
ตาห้าเริ่ม
คนเดียวเวลสองด้วย
เวลสองด้วย
ศูนย์คิวด้วย
กิน
โปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโป
ศูนย์คิว โอ้โหแชมเปี้ยนสควอต
โปละ ล่าแม่งเลยเหี้ยคนไหนลงคนเดียวเอาแม่งเลย
เดี๋ยวกูดูกัน เฮ้ยเจอคนลงคนเดียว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 
เฮ้ ย สีเหลือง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 ตาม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 
ตามดิตามดิ โอ้แม่ จ้องนานแล้วแม่คนลงคนเดียวเนี่ย
เออ
ไหนไปไหนเราอ่ะ
นี่มันลงนี่มันลงนี่
This direction calls to
ไปตามไปเรื่อย
เฮ้ยไล่ไปไล่ไปเนี่ย
โอ้ใช่เลยอ่ะใช่เลยอ่ะไลฟ์สไตล์ใช่เลยอ่ะใช่เลยอ่ะ
โอ้ตัวนี้เลยโอ้ตัวนี้เลยอ่ะ โอ้ยเพื่อนมันไปนู่นอ่ะ
โอ้ยได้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 แหมแหม่จะหนี
นี่นี่มันลงนี่มันลงนี่
ไอ้
เฮีย
ใช่เลยอ่ะคนนี้เลยอ่ะคนนี้เลยอ่ะ
โอ้ คอนเทนต์ว่ะ ล่าแชมเปี้ยนแต่แชมเปี้ยนมีคนเดียว
ที่ไหนวะ โอ้ กูตามเลยอ่ะกูรู้อยู่บนนี้ ไปไหนแล้ววะ
อยู่ไหนปุ๊บสแกนนี่
นี่ไปไหนวะ
ไม่เห็น
อะไรมันลงตรงนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน หรือมันหลอกเกมวะ แม่งกลัว
หรือว่าพอ ออกเกมมีโอกาส เฮ้ย
เอ้ย ของหวานในเฟิร์นเลยไหมเนี่ย
ของดีอ่ะ
อ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
ปิงหมดอะปิงทุกอย่างอะ
เอาว่า เฮียไลฟ์สไตล์ไปไหนแล้ววะ
กูไม่รู้
โอ้โหอุตส่าห์ไล่ตามมาหนีไปไหนเนี่ย
จริง แล้วแม่งแล้วแม่งพากูมาลงไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย Lifeline เนี่ย
หรือว่ามันเป็นแผนนะแบบว่าล่อให้ศัตรูติดกับแล้วมันก็ไปลงที่อื่น
หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แผนมันเฉียบคมยังวะ
แผนมันโคตรดีเลย สมเลยให้เป็น champion leader champion squad
จริง
leader
เอ้าเฮียยิงผิดอีกกู
ปืนโวนี่มันปรับมาให้ดีป่ะวะ
คนเขาก็ใช้กันอยู่นะ
อุ้ย เอา แล้วไปไงอะ ไอ้เหี้ยวิ่งไปไง
ไต่สลิง ไต่สลิงอ่ะ
ไอ้สลิงอะ
ลองมองมองดูมันต้องไปไต่สลิงไปหาไอ้นั่นอ่ะ ก่อนพอไปหาไอ้นั่นปุ๊บแล้วก็
ไปหาไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่
อืม
มึงแม่งเป๊ะว่ะ
กูรู้อยู่แล้ว สลิงนี้ใช่ปะ
สลิงนั้นดิ ไอ้พวกอยู่ไหนเนี่ย
แล้วไลฟ์ไลน์ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่บนหัว จริงๆน้ำเหี้ยเลย
ดูเงี้ยว่าสมมติถ้ามีคนอยู่กลางอากาศจะยิงได้ไหม
This is our stage.
ยิงไม่ได้
จริง
ขอของแต่งด้วย
ไม่มีหาเอาเองของแต่งอ่ะนี่ไง
เสียได้เลย
I could put that to use.
เอาก็เอา โอ้ยเอาก็เอา
I could put that to use.
อ้าวนี่ อาร์ สามศูนย์หนึ่งนี่
อยากบวกว่าไปเก็บไอ้ดอกกัน
ไปดิ อยากบวกมาก ตอนนี้ เซียน
เสีย
เซียน เซียนเซียนอะ เอาเอาอันนั้นเอา
Oh, I need that.
เอาเอาอันนั้นเอาโอ้โหเฮียมีแต่เมดคิดมีมีเซลให้กูไหม
ไม่มี ก็กูก็ทิ้งเมจคิดเพื่อเอาเซลล์เหมือนกัน
<laughs> กูเก็บทุกอันอะไอ้สัตว์
ไม่มีกุญแจห้องลับด้วยไปห้องลับกัน
ห้องลับอยู่ไหนอะ
พอเก็บเดี๋ยวมันก็รู้เองแหละ ห้องรับเหรอโหไกลจังวะไปตรงนั้นดีกว่าไปห้องรับ
ไปดิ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 เฮ้ยไม่เจอคนเลยวะแม่งไม่เดือดเลยไอ้เหี้ยไม่เจอคนเนี่ยไม่จะได้แชมป์เหรอวะ
อุ้ยของนี้มา
อ้าวก็เล่นแบบตุ๊ดๆไปไงเดี๋ยวมันก็เจอเดี๋ยวมันเดี๋ยวเจอตี
อืม
ติ๋มเหรอ
สุดท้ายแล้วบวกตีสุดท้ายผ่านก็ได้แชมป์เองอะ
แล้วติ๋มเหรอ
มาฆ่าตีสุดท้ายได้แล้วก็ชนะละ
Optics here. Mid-range.
ทำไมห้องรับมันอยู่ไกลจังวะ
ใช่เปล่ามึงหาไม่เจอหรือเปล่า
หาเจอก็กูมามาแล้วน่ะเห็นไหมน่ะตรงนู้นน่ะ
ตรงนู้นเหรอ
อืม
มันมันมันอีกฟากหนึ่งหรือเปล่าอันนั้นอะ
ก็มันมีตรงนู้นมีตรงนู้นแล้วก็มีตรงนู้นอันนี้ใกล้สุดละ
ผ่านมานานแล้วตอนนั้นที่เราไม่ได้เจอเอ้ยนี่ไงลายลายเฟิร์น
ใช่เหรอ
ไหน
Draws me this
เนี่ย
โอ้ยเหี้ยอ๋อไอ้ชิดลีเดอร์ก็เดียวนะแหม
Cancel that.
มันยังไม่ตายอีกเหรอวะ
มาหลอกล่อทุกคนที่มันเจอเลยปะเนี่ย
ไกลยังวะโหยเฟิร์นไกลยังวะเอ้ยมีคนดีมีคนดี
เฮ้ยหนังมีเสียงปืนด้วยเหรอเนี่ย
ไปไปฝั่งนี้ชัวร์
ไปเปิดห้องรับก่อน
ทางไรพี่อะไรแม่งชีวิตต้องการเลือดคน
เกลียดงูอ่ะ
ว้า
เอ้ยฟุกใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนถึงห้องรับแล้ว
เปล่าเปล่าเฮียกูตกลาวา
กูเปิดห้องรับกูเปิดห้องรับอยู่ตามมาตามมาตามอู้ของเต็มเลยของดีๆเต็มเลยมาเร็ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปไปของดีก็ไปของดีก็ไป
มีใครจะเล่นเกาะทองไหม
อุ้ยแต่คนแต่คนยิงกันอะแต่คนยิงกันอะ
จะเล่นก็ได้มาเกาะทอง
เอ้ยกูเองกูเองกูเองไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
จะเล่นเหรอจะเล่นเกาะทองใช่ไหม
กูเอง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 
Replicator coming down, my friend.
ไปอยู่
Okay.
เอ๊ะเดี๋ยวกูไปเองไอ้สัตว์มันไม่เหลือเหี้ยแล้วเดี๋ยวกูไปให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเอาเองกูเอาเอง
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้เฟิร์นจะเป็นเอ็กโซเดียแล้วขาดแค่กระเป๋า
เอามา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 มามา
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่กูผิดเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเว้ยไอ้ฟุกโอ้ไอ้กูทิ้งผิดทีเดียวโอ้ย
อะไร
เฮ้ยเมื่อกี้กูขายแค่เบาจริงๆนะ
อะไร
มีเป่าทองนะ
ไอ้กูก็มีเป่าทองเอาเปล่า
โอ้โหมาเป่าทองเอาเกาะทองมาให้กูเลย
กูมีกูมีตะขบทองด้วยนะเอาเปล่า
กูก็มีตะขบทองอ่ะ
มีมีแม็กทองเปล่าเฮ้ยทำไมมันกระตุกวะ
กูมีนัดทอง
เฮ้ยเนี่ย ทำไมมันกระตุกกระตุกวะ มึงมีรัดทองด้วยเหรอ ไม่มีอะไรเลยวะไปดิไปไปไปเนี่ยน่ะไปไป
นั่นไหนคนนะ
ได้ยินไหมได้ยินไหมล่ะ ผ่านมานานแล้วแล้วแล้วไม่ได้เจอแย่
ไหนวะ อ๋ออ๋อ
เออเออเฮ้ยเอาเอา warp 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 เอา warp
สามเก้าสามเก้าเกาะม่วงเกาะม่วง อยู่หน้านั่นเลยอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอเคโอเค เอาวิ่งดิ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ ping นะทุกคน นี่ไงโยนไปดิ
เกาะแตกหนึ่งเกาะแตกหนึ่งเตี้ยเกาะแตก
กูสวย
เจ็บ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 
อ้าวมันโบแล้วเหลือสองคนเนี่ยโบ
เออในบ้านตวง
น็อกหนึ่งตัวท้ายตัวท้ายเอ้ยอ้าวเหี้ยนิกตี้หนึ่งว่ะ หมด
อีกตัวอีกตัว อีกที่หนึ่ง
ตี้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 
ตาย
อ๋อ
สวย บอกแล้วกดธรรมดาได้ใช้ไปมากกว่าครึ่ง
ฮะ ใช่แน่นะ ไปความ
เยโด แค่นี้นะ
ไปคว้าปืนใหม่เลยอ่ะโอ้โหเหี้ยปืนใหม่จงเจริญว่ะ ไอ้สัสถ้ากูหยิบปืนอื่นป่านนี้นะเราแพ้ละ
จริง
ไม่
ไอ้เหี้ยกูได้แต่ assist อะไรวะ
กูได้หนึ่งคิว้
โอ ยเข้าไม่ทันน่ะเราเข้าไม่ทันนี้อ่ะ
เมื่อกี้แม่งใครรัดกูวะไอเซียแม่งใครยิงเซียกูวะ
ไม่ใช่กูนะ
ไม่ไม่ไม่ถ้ามึงยิงล้มอ่ะมันมันจะเป็นคิวของมึงเว้ย
กูไม่ได้ยิงล้มอ่ะมันรัดอ่ะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะไอ้เหี้ยเฟิร์นอ่ะรัดกู
อ่ะ
นะมึงอย่ามาเกล่าวหากูดิ
เฮ้ยเฟิร์นเฟิร์นของท้องก่อท้องก่อท้อง
เหี้ยมัน โอ้ยเชี่ยแต่เกาะกูกูสายยิงจนมันจะอัพแล้วอ่ะ
เข้าวงเข้าวง
ไอ้เหี้ยชีแบตเตอรี่ไม่พอแต่ช่างแม่งไม่เอาก็ได้
อะไรชิวแบตเตอเรี่ยนเลยเอาแบตเตอเรี่ยนเหรอ
ตะกี้ตอบให้สองอันอ่ะ
โอเค ได้ละ
อุ้ยอุ้ย
มาเร็วครับพวกโว้
เมื่อกี้ตีกูสวยป่ะเมื่อกี้ตีสวยป่ะ
สวยเลยพี่สวยเลย
โหเจอทุกตัว
เฮ้ยในนี้มี
เอ้ยแย่ สแกนดีครับพี่
โอ้โดนโดนโดนสองตัว
อยู่ตรงไหนวะหาอ๋อ
ข้างบนข้างบนบนหัวบนหัวบนหัว
เพิ่งเกาะฟ้าเอง โอ้ข้างบนข้างบน
ตามอยู่ตามอยู่
ตามกูตามกูตามกูตามเกาะเกือบแตกเกาะเกือบแตก โดนหลุมดูดอ่ะ
อ้าระเบิด
เฮ้ยก็แตกหนึ่งตัวนี้โลมากไอเนี่ยอะไรวะ
สวยสวยสวย มันมีแค่สองตัวเองอ้าวมีสามแล้ว ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีหนึ่งข้างล่างมีหนึ่ง
โลบ้าโลบ้าโลมาก
โลบ้าตัวไหนเนี่ย
อุ้ยอุ้ย เออสวย น้องน้องน้องฮัลโหลน้อง โอ้ Horizon Horizon Horizon
หลังเรามีหลังเรามีหลังเรามา
น้องน้องน้องสวยสวยสวยน้องสวยดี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 
จุ๊บ
หมดหมดหมดที่นี้หมด
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย มึงเปิดโปรเนี่ย
เหลือที่อื่นมาอีก
ขวามีอีกตัวมีมีมีอีกตีหนึ่ง อะไรกูจะพูดว่ามีอีกตีหนึ่งมา ไอเฟิร์นแม่งของจริง
ปืนใหม่แท้ๆอะ
เปิดโปรละจังหวะเนี้ย
แต่ประมาณแถวนู้นนะเมื่อกี้เห็นมีคนยิงมาจากข้างหลังอะไม่แน่ใจ
ทุกคนครับอย่าดูอย่าดูผมเลยครับไปดูไอเฟิร์นดีกว่า
อุ้ยคลิปนี้ไม่ได้อัด
ผมผม <laughs> ผมเล่นผมเล่นกากอะครับ
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นมันเปิดอันเตีย
ไปดิลงไปดิ
นี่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 ข้างล่างลาวาลาวาตรงนี้เลยข้างล่างเออเจียแตกหนึ่งเจียก่อแตกเจียลบ
ก็เต็งหนึ่งก็เต็งโอ้ย
ตก
เฟิร์นลงมาหน่อยเฟิร์นเฟิร์นลงมาหน่อยลงมาช่วยหน่อยลงมาช่วยกันหน่อยเฮ้ย
เย็ดแม่ ตัวหนึ่งกำลังไป
ลงมาช่วยกันหน่อยเพื่อนพวก
แตกแตกแตก
น็อกตายตาย
ไม่ตายเออ
หมดหมดหมดเออ
ตายหมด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 
เฮ้ย kill leader
เอาว่า
kill leader เฮ้ยเอาว่ะ
kill leader hands up kill leader hands up
kill leader ยกมือขึ้นยกมือ ดิว้าว
hands up hands up hands up
เฮ้ยตีสุดท้ายแล้วตีสุดท้าย
ทีหนึ่งเว้ยเอาเว้ย
เอาว่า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 
ไอ้ตายที่อะไรเนี่ยตายที่อะไรเนี่ยเฮ้ย
ห้าตาห้าตาห้าเว้ย
โอ้โหเลขห้าเลขมงคล
แพ้ก่อน แพ้ก่อนแพ้ก่อนยังไม่ยังไม่หกยังไม่หก
<laughs> เฮ้ยไม่เหรอ
แสดงว่ายังไม่ได้แชมป์แน่เลยตอนเนี้ยเพราะยังไม่หก
เข้าวงเข้าวงมา ทำไม
ไปดิไปดิ
เดี๋ยวนะ
ไม่ประเด็นคือวงแม่งอย่างกว้างเลยมันจะไปอยู่ไหนกันเนาะ
ปัก
เอ้
โอ้ยโอ้ยนี่ไงเจอแล้วเนี่ย
ย
ออกข้างข้าง ข้าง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 ขวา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 เออ โอ้วิเฟิลอย่างโหดอ่ะ เฮ้ยไอไอไอเหี้ยนี่จะตายแล้วไอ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 เหี้ยควันอ่ะ น้องหนึ่งตัวท้ายตัวท้าย
เอ้ยอ๋อว้าว
ตัวท้าย กูเองกูเองกูเองเอา
เอ้ ยเอาเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ด้วยกู
เอาว่าว้าวแย่ยา ชนะเลยเว้ยทำไมมันง่าย
ตาห้าแล้วครับตาห้านะครับตาห้านะครับ
โอ้เราแรงมาสี่ตาไม่ชนะเว้ย
เออ
ตาตาแรกชนะเลย
เน่ เน่แย่แล้ว
ก็บอกแล้วถ้าจะถ้าจะเอาชนะอ่ะกดธรรมดาน่าจะง่ายกว่า
ทุกคนครับตาที่ห้าก็ได้แชมป์แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเพียงเท่านี้บ๊ายบายไปละ